สนับสนุนโดยกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร สวัสดีครับ ถึงเวลา ICT Genius ไนน์ นายอัจฉริยะกับผมหนุ่ยพงศ์สุขรันพฤกษ์ในคลุกวงข่าวโมเดิร์นไนน์ทีวีคุณผู้ชมครับ อดีตผู้ก่อตั้ง PayPal กำลังจะมีฝันใหญ่ๆ ฝันใหม่ครับ ในการสร้างระบบขนส่งมวลชนให้สหรัฐ นายอีลอน มัสก์ครับ ผู้เคยร่วมก่อตั้ง PayPal ระบบการจ่ายเงินออนไลน์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกอินเทอร์เน็ตนะครับ ปัจจุบันนี้อายุ สี่สิบสอง ปีครับ แล้วก็เป็น ซี อี โอ ของ สอง บริษัทขนส่ง SpaceX กับ Tesla Motor เขาเคยออกมาสับเละครับ วิจารณ์รัฐบาลสหรัฐถึงโครงการ Mega Project จะสร้างรถไฟหัวจรวดวิ่งไปกับระหว่าง แอล เอ และซานฟรานซิสโก โอ้โห ปัญหาตอนนั้นนะครับเขาบอกเลยว่าทุนสร้างแพงไปก็คือ เจ็ดหมื่น ล้านเหรียญ แถมสร้างนานครับกว่าจะเสร็จปี สองพันยี่สิบเก้า คนเหล็กอาโนเกิดพอดีคล้ายๆบ้านเรานะครับที่มีคนมาวิพากษ์วิจารณ์เหมือนกัน แต่อีลอนไม่ได้สักแต่วิจารณ์เขามีความทะเยอทะยานด้วย เขาโชว์ต้นแบบของยาน Hyperloop ครับซึ่งยานนี้นะครับก็จะเป็นกระสวยที่อยู่ในหลอดแก้ว คล้ายๆกับที่คุณเคยเห็นจากการ์ตูนหลายเรื่องนะฮะโดราเอมอนพื้นหลังฉากเซวาชิที่เป็นโลกอนาคตเนี่ยก็มี หรือ The Jetsons หรือรวมไปถึง Total Recall ครับ โดยเขาคิดวิธีการมานะครับว่า Hyperloop เนี่ยจะเป็นยานใช้พลังงานแสงอาทิตย์ ส่วนหลอดแก้วนี้นะครับก็จะมีการใช้สนามแม่เหล็กเนี่ยดูดรถฟองนะครับเพื่อที่จะเดินทางข้ามรัฐในระยะเวลาแค่ สามสิบ นาที แถมใช้เงินน้อยกว่าคือ หกพัน ล้านเหรียญเท่านั้นเอง ต้นแบบจะสร้างเสร็จภายใน สามถึงสี่ ปีครับ โดยนายอีลอนหวังใจว่าแนวคิดของเขาจะเป็น Open Source โอ้โห พูดหล่อมากเลยปกติแล้วนะครับ ซอฟต์แวร์เป็น Open Source ได้ แต่เขาบอกว่า ความคิดในหัวเขาเนี่ยเอาไปใช้ได้เลยถ้าใครพร้อม อยากให้รัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเอาแนวความคิดนี้ไปสร้างเพื่อให้เกิดระบบขนส่งมวลชนใหม่ใน สิบถึงสิบห้า ปีข้างหน้านี้ครับนายหล่อมาก Appsolutely แอปดีๆ ฟรีแน่นอน โดย Cat Telecom กสทโทรคมนาคมจำกัดมหาชน GamePress ใครที่กำลังเบื่อเบื่อเกมแบบเดิม แอปนี้จะช่วยให้คุณสามารถสร้างเกมเล่นเองได้ โอ้ สักครั้งในชีวิตครับ โดยไม่ต้องมีความรู้ก็ทำได้ง่ายๆ เราสามารถสร้างเกมได้ทั้งเกมง่ายๆ อย่างเกมขนของ ทุบตึกเกมแนวขับมอเตอร์ไซค์ขึ้นลงเนิน โดยตัวแอปจะให้เราเลือกทั้งตัวละคร สร้างฉาก สามารถตั้งด่านใส่ Sound Effect และกำหนดระดับความยากง่าย ไม่ว่าจะเป็นสร้างปุ่มควบคุมให้ถนัดมือแบบ D-pad หรือจะเซตเป็นแบบ Touch Screen ก็ได้ตามต้องการเลย ถ้าอยากสร้างเกม Advanced เนี่ยมันขั้นสูงหน่อย อย่างเกม Action แบบ Side Scrolling เดินแบบซ้ายไปขวานั่นแหละ เกมยานยิง เกมให้ความรู้แบบทายคำภาษาอังกฤษ หรือสูตรคูณ แม้กระทั่งเกม Puzzle Style Angry Bird แอปนี้ก็ยังให้คุณทำไหว โหลดฟรีบน iOS เท่านั้นนะจ๊ะ ช่วงดิจิตอลทีวีเป็นอย่างนี้นี่เอง โดย ที โอ ที บริษัท ที โอ ที จำกัดมหาชน หลังจากที่เคยคาดการณ์กันว่าเราจะได้รับชมดิจิตอลทีวีกันในวันที่ ห้า ธันวาคมนี้ แต่ล่าสุดที่ประชุมบอร์ดกสทได้อนุมัติร่างหนังสือเชิญชวนสรุปข้อสนเทศการอนุญาตให้ใช้คลื่นความถี่เพื่อให้บริการโทรทัศน์ระบบดิจิตอลและประเภทบริการทางธุรกิจระดับชาติ โดยหลังจากคณะกรรมการได้อนุมัติแล้วจะเริ่มมีการออกหนังสือเชิญชวนให้ผู้ที่สนใจเข้ามาสู่กระบวนการและจะมีการประกาศในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนี้ซึ่งมีผลให้ระยะเวลาประมูลทีวีดิจิตอลจะถูกเลื่อนไปในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนและยังช้าสุดคือต้นเดือนมกราคมปีหน้าโน่นเลยและจะประกาศผลภายใน สิบห้า วันหลังประมูลเสร็จสิ้นซึ่งผู้ที่ได้รับใบอนุญาตจะต้องออกอากาศในระบบดิจิตอลภายใน สามสิบ วันซึ่งก็คือต้องออกอากาศภายใน สี่สิบห้า วันหลังชนะการประมูลนั่นเองซึ่งจะอยู่ในช่วงประมาณเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยในระยะแรกของการออกอากาศดิจิตอลทีวีนั้นอนุญาตให้ออกอากาศไม่ครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและสามารถออกอากาศซ้ำหรือ rerun ได้จนกว่าผู้ได้รับใบอนุญาตจะมีความพร้อมเต็มที่ส่วนการจำหน่ายกล่องรับสัญญาณหรือ Set Top Box นั้นขณะนี้กสท.อยู่ในระหว่างพิจารณาว่าจะให้บริษัทใดบ้างเป็นผู้จัดจำหน่ายได้ ระบบขนส่งมวลชนที่ดีจะเกิดขึ้นได้รัฐต้องทุ่มงบประมาณมหาศาลนะครับฉะนั้นประชาชนก็ต้องมีจิตสำนึกสาธารณะด้วยสละรถยนต์ส่วนตัวไว้บ้านนะครับและใช้ขนส่งมวลชนเป็นหลักเสาร์อาทิตย์ค่อยเอารถออกมาใช้ครับสวัสดีครับ